ปีหน้าเขาเกี่ยวกับพญานาคคนที่เกิดปีชง
อืม
ต้องไหว้พญานาค
ไหว้
ฉันก็เพิ่งไปครั้งแรก
ม่อนกูเวร
ครับ
เป็นม่อนกูเวร
ที่ม่อนกูเวรเนี่ยคือพลังงานที่แบบศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเนี่ยสงบเลย
เออ
อย่างม่อนกูเวรเนี่ยเป็นปู่ภุชงค์นาคราชสีขาวครับ
ค่ะ
เป็นพญานาคที่เก่าแก่ที่สุดที่สร้างขึ้นมา
อ๋อ เหรอ อ่า
ถ้าใครแบบดียังไม่สุด
ลองไปดู เขาเชื่อว่าพระธาตุพนมถ้าสมมติคุณไปขออะไร ที่เนี่ยมีพญานาคอยู่ถึงเจ็ดองค์แล้วนะ
อืม
อืม
เราทำบุญจากที่ไหนมาก็แล้วแต่คุณลองอยากจะได้อะไรแบบเร็วๆอ่ะ เอาบุญไปถวายเขา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าสมมติคุณมีโอกาสเดินทางเดินทางไปเอาไม่ต้องไม่ต้องไปอีสานหรอก
อืม
ไปแค่จังหวัดใกล้ๆ
ครับ
ใครไปเที่ยวเชียงใหม่ใครไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ไปรับพลังงานดีๆเนี่ยวันนี้ที่จริงแล้วเป็นผู้ร่วมเดินทางใช้ไปทุกทริปเลย
อืม
ทุกทีจริง
นะฮะขอต้อนรับคุณอุ๋ยแล้วก็เออเยแต่งที่ขอ
อาจารย์อุ๋ย คุณแต่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ
จันอุ๋
สวัสดีครับ
แต่ง
ยคิวดูดูดวงปีไหนนะ
หกแปดจ้ะ
ว้ายตายแล้ว
แปด
คิวแน่นมาก
ทำไมเธอ
อีกสองปี
เออหนูขอขอสัมภาษณ์หน่อย
ไว้ตาย
สัมผัสว่า
ก็อยู่บ้าน
จะได้เป็นลูกรักแม่ไหมปีหน้า
อ๋อไม่อยู่ที่หนูจะ
ถ้าไม่ไปเที่ยวได้เป็น
เออไม่
อ้า
ถ้าไม่ไปเที่ยวบ่อยๆได้ไหมนะ
ปีนั้นเอาดอกไม้ไหว้แม่ก่อน
ถ้าไม่ซึมเศร้าค่ะถ้ามันถ้ามันไม่ซึมเศร้าค่ะ
เออ
เอาง่ายๆปีหน้าปีงูใหญ่ที่คุณดูดวงว่าปีหน้าถ้าสมมติคนที่แบบว่าปีชงหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ให้ไปหาพญานาคไหว้เพราะอะไร
เพราะว่าจะเสริมความยิ่งใหญ่แล้วเสริมพลังอำนาจ
ครับ
อืม
อืม
ให้แก่คนที่เกิด ปีหน้าเป็นปีมะโรงให้แก่คน
อ่า
อ่า
ที่เกิดปีงูใหญ่
งูใหญ่
โอ
ค่ะ
้
รับพลังงานดีๆ
ทำไมฮะ ปีหน้าเขาบอกว่าโอเคแหละคนที่มีความเชื่อเรื่องพญาความจริงล่ะมันมีเทรนด์ตั้งแต่ปีนี้ละคุณเห็นไหมฮะใครจะไปคิดว่าซีรีส์วายอ่ะ
อืม
อืม
ยังเอาพญานาคมาทำเป็นซีรีส์
แล้วละครทำเรื่องพญานาคเยอะ
เยอะมาก
มากๆเลยอ่ะอืม
แม้กระทั่งของทางโมโนพี่ออฟพงษ์พัฒน์ก็ประกาศแล้ว
ใช่
ว่าจะมีนาคีสาม
ภาคสาม
อ่าถูกต้อง
สาม
ถูกต้องไหมแล้วก็จะมีเรื่องบึงเออเรื่องเออ
ถูกต้องนาคีสาม เรื่องนี้เลยที่
ปู่อือลือเลยอ่ะ
ปูลือเลยใช่
แล้วก็ยังจะมีอีกสี่ห้าช่องนะฮะ
ฮะ
สี่ห้าเรื่องที่จะทำไปมันเกี่ยวกันหรืออะไรเปล่าก็ไม่รู้แต่โอเคบางคนบอกว่าพญานาคเป็นเรื่องแต่งขึ้นพญานาคเป็นเรื่องอะไรเราไม่รู้หรอก
ค่ะ
ใช่
แต่ปีหน้าเขาเกี่ยวกับพญานาคคนที่เกิดปีชง
คนที่เกิดปีชงเปิดปีงู
มีปีอะไรบ้างคะ ง
อืม
แล้วก็
ู
จะเสริมพลังอำนาจแล้วความยิ่งใหญ่
อืม
อืม
ต้องไหว้พญานาค
ไหว้พญานาคดีกว่าดีที่สุดนะ
ฮะ
แสดงว่าคนที่ไหว้อยู่แล้วก็ไหว้เสริมไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์อุ๋ย
เสริมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ฮะ
ฮะ
อืม
ถ้าสมมติใครจะไปเชียงใหม่บ้างแกไปเชียงใหม่บ้าง
หนู
ไม่ไป
ลองไปที่นี่ดูฉันก็เพิ่งไปครั้งแรก
ม่อนกูเวน
ครับ
เป็นม่อนกูเวร
ม่อนกูเวน
อ่ามันกูเวน
ตอนที่คุณอุ๋ยไปนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็พลังงานที่ม่อนกูเวนดีมากแล้วก็มีพญานาคอยู่ด้านหลัง
ถูก
อ่า
เหรอ
ใช่
ใช่
อยู่ที่ไหนยังไม่เคยได้ยินเลยม่อน
ฉันก็ไม่รู้ ม่อน
มัน
กูเวน
กูเวรนี่อย่างนี้เลย
กูเวน
นี่ไง
นี่เลยด้านหลัง
ตรงนี้เลยค่ะ
เราขอไปเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
ครับ
ค่ะ
พี่อ้ำอธิชาติเป็นคนพาฉันไป
อ๋อฮะ
ค่ะ
อ่า
เป็นสถานที่ยอดนิยมที่หลายคนลองดูใน TikTok ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นม่อนกุเวรขึ้นเยอะมาก
อืม
ครับ
ใน TikTok เยอะมากเนาะเธอเนาะม่อน
วันนี้เหมือนหลายหลายคนก็ไปนะวันนี้หนูเห็นคนหลายคนไปเลยที่เนี่ย
โหสวยมากเลยอ่ะ
ถูกแล้วฉันก็แบบว่าตอนแรกฉันไอ้อุ๋ยก็แปลกเว้ยคือมีคนทักฉันมาบอกว่าคือโอเคละหลายอย่างแบบว่าเดี๋ยวจะป่วยนะคือถ้าสมมติคน
เออ
อ่า
มันเคยเป็นสโตรกเนี่ย
ใช่
เออเออ
อ่า
มันจะเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องป่ะ
อืม
อ่า
ฉันก็ต้องไปถวายไฟอะ
เออ
ถวายแบบว่า
ตับน้ำมันตะเกียง
น้ำมันตะเกียง
ตะเกียง
น้ำมันตะเกียง
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ปีหนึ่งเลย
สร้างน้ำมันตะเกียงแล้วก็
อยู่ดีๆฉันไปปุ๊บอยู่ดีก็อยากถวาย
อืม
ได้ทำเลย
อืม
ได้ทำที่นี่เลยจริงๆ
ค่ะ
ครับ
คนจะรู้จักม่อนเกวียนเมื่อก่อนเป็นสวนมะม่วงนะครับ
ค่ะ
อืม
อ้าวที่นี่เหรอเป็นสวนมะม่วงก่อน
เมื่อก่อนเป็นสวนมะม่วงคือต้องขับรถไปจากในตัวเมืองประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกฉันก็ไม่คิดจะไปหรอกเป็นม่อนเกวียนคือเรื่องของความสืบเสร็จของเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณฮะ
ค่ะ
พอกลับไปเนี่ยเห็นว่าเอ้ยทำบุญเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเชื่องั้นเลยว่า
อ๋อ
อย่างน้อยมีคนอ่ะมา ถวายน้ำมันตะเกียงถวายความสว่าง
แสงสว่าง
เยอะเลย
ครับ ที่นี่เพิ่งสร้างไม่นานด้วยใช่ไหม
ถูกเพิ่งสร้างตั้งแต่ปีตอนโควิดปีหก
ได้กี่ปีคะ
โอ้ไม่นานเลยอ่ะ
สอง
ก็ไม่นานมานี้เองนะ
เออ
แต่บรรยากาศสงบมาก
สวย
ถูก
เย็น
ด้วยอ่ะสวยงามมากๆ
สงบแล้วก็เย็น
เย็นมาก
เลยอ่ะ
ใช่
สงบมาก
ฮะ
เออ
สงบเย็น
คืออาจารย์ที่อยู่ที่เนี่ยเขามีนิมิตเขาฝันว่ามีต้นไทรมีองค์ปู่ปฐมอยู่
ฮะ ฮะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
เออ
อืม
ถ้ามีใครเชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะแบบว่าเขาบอกให้มาที่นี่กันเลย
ฮะ
ม่อนกูเวน
เออเหรอเราต้องไปซะแล้วเดี๋ยวจดก่อน
ปรากฏอีแตงไปปุ๊บรู้สึกว่ากลับมาดีขึ้น
แม่สิบใบลอตเตอรี่
ความรู้สึกเป็นยังไงแม่เล่าให้ฟังหน่อยแม่แต่งตอนนั้นอะ
ตอนแรกที่ไปนะตามไปวันหลังใช่ไหมคะไหว้ไหว้ท้าวเวสเสร็จแม่บอกว่าให้ไปไหว้ด้านใน
ค่ะ ค่ะ
หนูไหว้ด้านในปุ๊บหนูก็ตั้งจิตตั้งจิตหนูว่าหนูเอาบุญที่ทำมาเนี่ยมาให้
ค่ะ อืม
มาให้เสร็จแล้วเนี่ยขอให้ปกปักรักษาดูแลหนู
อืมอืม
ค่ะ
กลับมาปุ๊บครั้งแรกอันนี้ใครเชื่อก็ไม่เชื่อแล้วแต่แต่หนูได้สิบใบลอตเตอรี่จากคนไม่เคยซื้อพี่
อ่า
มึง
จริงๆ
แล้วก็ซื้อแล้วก็ถูก
ถูกหมดเลย
ถูกอันนั้นจริงสิบใบมีนั่นคืองวดแรกแม่
เลยเหรอ
อ๋อเหรอในชีวิต
ที่ไม่เคยซื้อมาก่อนเลย
หนูซื้อน้อยเพราะหนูมีความรู้สึกว่าหนูซื้อเสร็จหนูก็เอาเอาไปทำบุญได้เงินทุกบาททุกสตางค์หนูเอาไปทำบุญหมด
ไม่ฉันไม่ชอบ
โอ
อ่
ทำบุ
้
า
ญหมดเลยพี่น็อตจริง
โอ
สวยไหมล่ะน็อตเมื่อก่อน
้ สวยมาก
ๆสวย
เป็นสวนมะม่วงที่คนเขาละทิ้งเอาไว้
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วปรากฏว่าตรงเนี้ยถ้าใครมีความเชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อ่า
มีความเชื่อเรื่องว่าท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่ยักษ์นะฮะ
อืมเป็น
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณแบบว่าปางที่หล่อ
เทพนะ อ๋อตรงนี้
เป็นเทพ
ๆเป็นเทพ
เขามีความเชื่อว่าเป็นองค์ปู่ปฐมเหรอของท้าว
โชคลาภ
ค่ะ
เวสสุวรรณเหรออยู่ที่นี่เหรอมีนิมิตขึ้นมาใช่ไหม
ถูก ถูก
อ่า
แล้วพญานาคล่ะปกติพญานาคเขาจะอยู่ในน้ำไม่เหรอทำไมเออแต่นี่ไม่มีน้ำนะ
ในแม่น้ำโขงเลยเปล่า เราสังเกตไหมที่เชียงใหม่มีการพูดถึงพญานาคกันเยอะ
มีหลายที่นะพี่น็อตที่
เออเออ
เอาง่ายๆหนึ่งถ้ามีน้ำพุร้อน
เชียงใหม่อ่ะ
อ่
อืม
อ่า
สังเกตไหมถ้าขึ้นไปทางอื่นเชียงใหม่จะไป
า
เออ
เชียงรายอ่ะเขาจะมีตรงนั้นเขาจะมีการบูชาพญานาคเหมือนกันเขาเชื่อตรงนั้นเป็นจุดที่พญานาคตรงเนี้ยเขาบอกจริงๆแล้วอยู่ในถ้ำ
เออ อ๋อ ครับ
บนเขาอย่างม่อนกุเวเนี่ยเป็นปู่ผู้ชงนาคราชสีขาว
เออ
ค่ะ
เป็น
อืม
อ๋อ
พญานาคที่เก่าแก่ที่สุดที่สร้างขึ้นมาเขาบอกว่าเอาง่ายๆคือพระที่มาสร้างเออตรงเนี้ย
เหรอ เออ ครับ
ค่ะ
อืม
พระอาจารย์
ครับ
บวกกับปีหนึ่งอ่ะเขาสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็เห็นเป็นพญานาคสีขาวอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
มีลูกศิษย์ทุกครั้งที่ถ่ายรูปนะฮะ ก็จะถ่ายภาพเป็น
หลวงพ่อขาว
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 อ่า
ฮะถ่ายติดเหรอ
แล้วก็มวย
ใช่ติด
เป็นเงาเงา
ผมอะ
เหรอ
มวยผมอืมหลวงพ่อขาวไว้
มวยผมอะ
เออ
ผมอยู่
ข้างล่างเป็นเขาเหมือนคนแก่เลย
เออ
พระอาจารย์คือก็เลยบอกว่าโอเคละเห็นใครถ่ายรูปก็จะเห็นตรงนี้หมดเลย
เหมือนกันที่เห็นในนิมิตนั่นเลยเออ
ก็เหมือนกับการสวดมนต์ข้ามปงข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยมาจากว่าเนี่ยแหละเป็นปู่ผู้ชงนาคราชถูก
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เหรออารมณ์อย่างนี้เหรออ๋อ
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าเก่าแก่สุดแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบจำศีลอยู่ที่นี่และจิตใจดี
โอ้ ครับ อ๋อ
คุณลองไปขอนะเรื่องการงานเรื่องสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
อุ้ยเอ้ยตรงนี้ที่เธอเปิดป้ายจะตรงหมายความว่าอะไรบ้าง
แล้วเราไปทำพิธีล้างไพ่กันด้วยตรงนั้น
เออ
อืมอืม
นะคะ
ยังไงเล่าให้ฟัง
เขา
ล้าง
หน่อยค่ะอาจารย์
ล้าง
บอกว่าเวลาถ้าสมมติเรา
อุ๋ย
ไพ่
ดวงเราเนี่ยอย่างฉันอย่างเงี้ยดวงเวลามันถึง มันมัน ฉันว่าฉันได้อะไรมาเยอะอะ
เออเออ
ใช่
เวลาจะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างทำรายการเนี้ยยี่สิบปีบางทีไปต่อยากนะเว้ย
อ่า
เออเออ
อืม
เมื่อกี้ที่ฉันคุยทีกันจะไปต่อกันยังไงวะดีกว่าปีหน้าอะไรเงี้ย
เออ
เวลาที่เราไปต่อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ไปขอที่เนี้ยฉันว่าเรามีทางไปต่อ
มันจะเห็นทางออกเห็นแสงสว่างเนี่ยเหรอ
เป็นทางออก
มันคงไม่ศักดิ์ศรีดังแต่มันจะมีสติ
อ่า
ว่าอ๋อเออว่ะเราทำอย่างนี้สิอย่างตอนนั้นเองอ่ะฉันก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าย่าบอกคือฉันก็ป่วยอ้ำอ่ะอ้ำเหมือนที่ชาติ
อืม
กูไปต่อยังไงวะมันมันไม่ใช่เป็นความเครียดเนาะแต่มันเป็นความไม่รู้
อืม
เชื่อไหมอยู่ดีไปนั่งอยู่ตรงนี้ย่ำมานั่งเนี้ยตรงที่เมื่อกี้ย่ำอ้ำมันก็เตรียมจุดธูปจุดเทียนฉันใหญ่เลย อุ๋ยเปิดไพ่สิอุ๋ยบอกเธอเธอก็ขอเลยสิเธอขอสิ
อืม
ถ้ากูขอได้ตอนเนี้ยกูขอไปต่อให้ได้
อืม
อืม
เห็นหนทางในการไปต่อ
ไอ้สิ่งที่กูทำทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
แค่ไม่ตันน่ะแค่
อืม
อืม
ไม่ถึงทางแยกอ่ะแล้วกลับมามันก็มีทางออกจริงอ่ะ
อืม
อ่า
ว่าเฮ้ยอยู่ดีก็ จริงๆนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนอย่างพวกเราคือความตันนะ
อ่า
อ่า
อืม
จริง
ใช่
เชื่อฉันเถอะ
คิดอะไรไม่ออกนะ
อย่ามันมันคิดไม่ออกว่ามันจะทำอะไรต่อมันทำอะไรซ้ำๆฉันไม่ได้ทำแค่วันละห้ารายการนะ
คิดอะไรไม่ออกจริง อืม
เท่ากับวันหนึ่งฉันทำอ่ะสองรายการต่อวันนะ
อืมเออ
อืม
จริงจริงถูกเช้า
ใช่สิ่งที่ทำงาน
เสาร์อาทิตย์
เย็นเช้า
ทุกวัน
ฉันก็แค่ไล่อัดรายการนะคือ
เย็น
ใช่
เจ็ดวันฉันไม่มีวันว่างเลยนะ
เออ
มันก็แบบ เราทำอะไรซ้ำๆจนแบบไม่รู้จะทำยังไง
อ่ะสิ่งตรงนี้
ผมเนาะมันก็ตันนะ
อาจารย์อุ๋ยสัมผัสถึงอะไรได้บ้างพลังงานอะไรบ้าง
จริง พลังงานที่ม่อนกุเวรเนี่ยคือพลังงานที่แบบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพลังงานที่ดีมากๆนะคะพี่น็อตเข้าไปเนี่ยสงบเลยถ้าเราร้อนๆเนี่ยเข้าไปเย็น
อืม อ่า
แล้วก็ตรงนั้นน่ะไม่ได้ขอแบบโชคลาภหรือหวยอย่างเดียวนะคะขอการงานขอสติ
อืม
แล้วก็อาจารย์คิดว่าใครที่แบบว่ายังไม่เคยไปตรงเนี้ยควรไปเพราะอาจารย์เข้าไปแล้วแบบมันเย็นมากอ่ะเย็นทุกจุดที่
อืม อืม
ของการเริ่มต้น
เดิน
อ่
ใช่
เออ
าเอาปี
ปรากฏ
สำหรับปีใหม่ใช่
ใหม่แล้วขอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนอะ
ของการเริ่มต้นก็ลงมาปุ๊บอ่ะเอ๊ะปีหน้าโอเคอีรายการขายของทีวีอ่ะ
อืม
ฉันว่ามันอันนี้เราพูดกันแบบตรงๆเนาะ
อืมอืม
อ่า
ค่ะ
คนดูเขาเบื่อจะตายห่าอยู่แล้ว
อ่า
อืม
มานั่งขายของในทีวีไม่ใช่ไม่รู้
อืม
ฮะ
ปรากฏว่าทำยังไงวะ ในที่สุดเต็มอ่ะ
เออลูกค้า
ลูกค้าเต็ม
ลูกค้าเต็ม
ก็ฉันก็บอกขอให้ขอให้ไปรอดอีกอย่างเงี้ย
อืม
จนในที่สุดกลับมาฉันฉันได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
อืมอืมอืม
ล่ะ ฉันก็เลยสั่ง ตะเกียงไปถวาย
ถวายถวายไฟ
ก็เลยคิดว่าในชีวิตของคุณถ้าสมมติอัน
ตะเกียงน้ำมัน
เนาะนี่ก็ได้ทำ
เนี้ยถ้าสมมติขอเงินขอทองขอเงินขออย่า
ขอเริ่มต้นใหม่
ขอโอกาส
ไปขอจุดเริ่มต้น
ใช่ แสงสว่าง
ใช่
เอาง่ายหรือไงเราเริ่มมาชีวิตเราเริ่มมาบ่อยๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
ไม่ถึงฝั่งฝันอ่ะ พูดได้ไหมอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหม
มันไม่ถึง
มันไม่พีคก็ที
มันพีคกว่ากูไม่รู้เว้ยแต่แค่มันไปต่อลำบาก
อืม อ่า
ถ้าใครแบบดียังไม่สุด
ลองไปดู
แสดงว่าคนที่กำลังจะเริ่มต้นปีใหม่ก็สามารถที่จะไปไหว้ขึ้นปีใหม่ได้ถูกต้องไหมอาจารย์อุ๋ยจริงไหม
ควรถ้าเนี่ยปีใหม่ใครไปเชียงใหม่เนี่ย
ก็ไปเลย
ใช่ค่ะ
ก็ไปซะหน่อย
สิ่งสิ่งที่ได้รับคือความสงบ
เออ
อ่า
มีสติสติมาปัญญา
เนาะ จริง
สติก่อนนะ
เกิด
เออเออเออจริง
ฉันไป
จริงๆ
จริงจริง
นั่งอยู่ตรงนั้นได้นานมากเลยนะแล้ว
อืม
อืม
ฉันก็เอาผู้ผู้ผู้บริหารเอทาไปหมดนะเธอ
อ๋อ
แล้วแบบว่าไปแบบว่าพี่นั่งกันอยู่เฉยๆนั่งไม่ต้องทำนั่งปล่อยอารมณ์โง่ๆเลยอะ
ใช่ จริงพี่น็อต
มันเย็นสบาย
เย็นมากพี่น็อต
เย็น
อยู่แล้วมันเย็นใจเย็น
ใช่ค่ะ
เย็นทั้งกายเย็นทั้งใจเลยตรง
กาย
ถูก
นั้นน่ะ
เอออ่ะที่ไหนนะอีกทีนะ
ที่ม่อนกูเวน
ม่อนกูเวนนะ
มันกูเวน
คุณลองไปดู
ก็กด Google Map แล้วก็ไปเลยครับไปเชียงใหม่ก็ไปเลย
ใช่ว่าตอนนี้น่าจะเต็ม TikTok เพราะฉันเห็นใน TikTok เยอะแล้ว
ครับ
อีกวัดหนึ่งที่อ้าวไม่เที่ยวแกไปเถอะมันดูแบบว่าเป็นที่ปกปักรักษาภาคเหนืออยู่เป็นพญานาค
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอ
ทำไปทำมาก็แปลกวัดวัดนี้คือวัดยายกวงฮะ
เอ
อย่างกวงย่าง
ย่างผม
อย่าง
ยางกวง
กวง
กวง
เออ
อืม
วัดยางกวงเนี่ยเป็นวัดที่คุณอ้ำเนี่ยเขาไปทำโรงทานที่
ครับ
แล้ววัดวัดหนึ่งคุณเอิร์ธคุณอ้ำเขานั่งสมาธิเว้ย
เออ
อืม
อีอ้ำ มึงไปรู้จักวัดนี้ได้ไง แกเชื่อไหมถ้าในบรรดาเพื่อนเราทั้งหมดนะ ที่กูต้องด่ามันอ่ะ กูไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วมึงเป็นหาอะไรนะแต่ชาตินี้มึงต้องเล่นละครอ่ะ
มันไม่เล่นแล้วไง
มันไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
คืออีอ้ำกูบอกกูไม่รู้หรอกมึงจะระลึกชาติมึงจะระลึกอะไรของมึงกูไม่รู้กูกูไม่รู้ด้วยกับมึง
เออ เขาทำธุรกิจเป็นร้อยล้านเนอะ
ปะใช่
ใช่ไหมเขาทำธุรกิจเป็นร้อยล้านผมก็
มันพูดคำนี้ บอกมด มันอะในชีวิตของอีอ้ำเองอะ คือเราเป็นพวกมนุษย์โตมาด้วยกันดูนึกออกปะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ค่ะ
เป็นรุ่นที่แบบว่าเมื่อก่อนพวกเราจะสนิทกันหมดอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ
วงการมันแคบ
มันแคบ
ไปไหนก็เจอกัน
เมื่อก่อนเราก็สนิทกัน อีอ้ำทำอะไรไม่เคยสำเร็จนะมึง
อ่า
อืม
อืม
ใช่
อีอ้ำทำธุรกิจมันร้อยแปดพันประการไม่เคยสำเร็จนะ
ไม่แต่เข้าใจเพราะว่างานละครเขาก็เยอะมากอยู่
อืม
ถูก
แล้วงานถูกป่ะ
อ่า
เราคิดแต่ว่าเราเป็นดาราแล้วทำธุรกิจจะต้องสำเร็จใช่ไหม
ไม่เราโฟกัส เออไม่จริง
ปรากฏอีอ้ำบอกเป็นธุรกิจที่มันสำเร็จจริงๆคือพราว
ใช่
แล้ว
เออ
ตั้งใจจริงๆครับ
พราวเนี่ย มันจุดเริ่มต้นธุรกิจจุดเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เริ่มจากวัดนี้
อ่า
ฉันบอก
อืม
อีอ้ำหมายถึงพระย่างหมูกระทะกันเนี่ยนะให้กูไป
<laughs>
คือ คือเราฉัน
อย่าไปจำภาพนั้นอย่าไปจำภาพนั้น
อ่า
มันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนคิดลบอยู่แล้ว
เออเอออย่าไป
อ่า
ฉันแม่
จำภาพนั้น
เออ
อีอ้ำกูไม่ไปมึงให้กูไปทำไมมึงต้องไป
อืม อ่า
เอาอีอ้ำมึงกูไม่อยากไปไงอ่ะไปไปปุ๊บอีอ้ำก็บอกเนี่ย เขาก็บอกนั่งสมาธิกันมีพญาพิงคะเป็นเป็นพญานาคฉันจำชื่อไม่ได้
พิงคะอักคิน
อัคคินนคราช
พิงคะอักคินนคราช
ซึ่งเป็นพญานาคเนี่ยในกันหาโคตมะเนี่ยมีพระเอาง่ายๆ
องค์สีดำองค์
สีดำนิน
เอา
สีดำ
อืมเป็น
ดำ
ดำสนิทเลยล่ะ
สีดำนินค่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าเขาดูแลเกี่ยวกับแม่น้ำปิงอยู่ตรงนี้
อืม
อ๋
อืม
เชื่อไหมอยู่ดีก็มีคนวาดรูปมาให้อ้
อ
อืม
ำว่าเนี่ยเขาอยู่ที่วัดยายกวง
อ่าอ่า
ยางกวง ซึ่งวัดยางกวงเป็นวัดเก่าแก่คู่กับเชียงใหม่มาแล้วเจ็ดร้อยปีนะเว้ย
ฮะ
อืมเจ็ด
นานนะเจ็ดร้อย
เท่ากับเมืองเชียงใหม่
ร้อยปีเลยนานมาก
ปีใช่จริง
เลยเนอะเจ็ดร้อยปีอ่ะ
ถูกแล้วฉันคิดอย่างหนึ่งคือแล้วไอ้น็อตทั้งหมด
เออ
ฮะ
ทำแล้วฉันอยากจะทำอยากจะทำ คือพระพระเก่าแก่มากแล้วฉันเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาพระทรุดน่ะหมายถึงฐานทรุดอ่ะ
อ่ามันไม่ดี
อ่า
ให้ยกขึ้น
ให้ยกขึ้นเราจะยกตัวเราเอง
อืมใช่
อ่า
ปรากฏ
ขึ้นยกบุญ
มันจะดี
ว่าวัน
เราขึ้น
ขึ้น
ที่พระกินหมูกระทะกันนะเธอ
เออพระสุดเลย
ฐานพระทรุด
อืม
อืมใช่จำได้จำได้
อืม
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ได้เลยนะ พระในวัดนั้นน่ะไม่มีใครอยู่ได้เลยนะเขาก็เลยบอกอ้าวบอกตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อเว้ยแต่ปรากฏวัดเนี้ย
อืม
ทำให้รายการรายการหนึ่งอ่ะที่คิดจะทำแค่สิบสอง อี พี
อืม
อยู่มาถึงสี่ปี
อยู่มาถึงสี่ปีแล้วก็คือเนี่ยแหละคชา
อืม
คชาภาเนี่ยแหละ
พาพาไปมูเนี่ยแหละ
อ่า
อยู่มาถึงสี่ปีก็เลยบอกอ้าวแกลองขอโชคอ่ะ ขอให้รายการนี้อยู่ไปอีกยาวๆเลย ก็คือ กะจะทำแค่สิบสอง อี พี คือทำตามสัญญาเนี่ยออกปะล่ะ
เออเออ
อยู่จนถึงวันนี้สี่ปี
สี่ปีแล้ว
สี่ปี
สี่ปี
แป๊บ
แล้ว
จริงๆ
เดียวเอง
แล้วอ้ำเนี่ยบอกในชีวิตมันไม่เคยจะชวนฉันไปไหนมันชวนฉันมานั่งที่เนี่ย
อืม
จนสุดท้าย นางอ่ะ บอกเลยว่าฉันก็เลยโอเคถ้ามีบุญอ่ะ มีคนว่าพญานาคก็คือพญานาคสององค์เนี้ยเป็นองค์ที่ดูแลเออแม่น้ำปิง
อืม แม่น้ำปิงตรงนั้น
แล้วก็อยู่ที่วัดนี้
ดูแลเมืองเชียงใหม่เนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติใครจะไปภาวนาหรือไปอะไรก็แล้วแต่ที่
ครับ
ฮะ
เชียงใหม่เนี่ยลองไปที่วัดนี้ดู
อืม
เออเราไม่ไกลนะอยู่กลางเมืองเลย
กลางเมืองเลย
กลางเมือง
กลางเมืองเลยวัดเนี้ยกลางเมืองเลย
อืม
เนี่ยพระองค์นี้น็อตถึง
เออ
อืม
เวลาก็จะ
ใช่สุด
อืม
สุดเลย
อ่า
ฉันก็เลยโอเคทั้งหมดทำเสร็จปุ๊บก็เลยไป
เออ
แล้วก็เรื่องที่แปลกคืออย่างอีพอยหลังๆมันก็ว่างเนาะช่วงนี้มันไม่มีงานทำเนาะมันก็ไปจนแกคิดดูเราละคร
เราเตะเรตติ้งอันดับ
ละครไง
เรตติ้งมันอันดับหนึ่งอยู่อะตอนเนี้ย
หนึ่งมันน่าแล้วนี่มันจะเล่นเรื่องใหม่เล่นกับแฟน
อืม
เออ
เก่าอ่ะเออ
เออ
อุ้ย
เออ
หรอ
เล่นกับแฟนเก่าเดี๋ยวเรตติ้งดีอีกเนี่ย
เออ มาอันดับหนึ่ง
เออ
ดู
เออ
เออชงเก่ง
สิว่าเนี่ยจากวัดสุดๆวัดเก่าๆอ่ะจนวันนี้ถ้าคุณมีโอกาสไปคุณลองไปวัดยางกวงดู
เออใครไปเชียงใหม่ไปเพราะนี้ใกล้อยู่กลาง
ฮะ
นะ
เมืองเลยครับผม
ฮะ
ฮะ
อันนี้คือภาคเหนือละ
ฮะ
ภาคเหนือ
ปรากฏหลายๆคนอย่างแกจะไปพระธาตุพนมใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพระธาตุพนมใช่พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้ไปเลยเหรอ
ใช่
แกไปกี่วัน
ไปวันเดียวเอง
ไปเช้าเย็นกลับเหรอคะ
ไม่ไปกลับมาลืน
ฉันอยากสมมติคุณไปพระธาตุพนมนะ
อ่ะ
อยากให้แกไปที่นึง
อ่ะอ่ะลองดู
นครพนม
บางคนอ่ะมีโอกาสไปพระธาตุพนม เชื่อแบบพระธาตุพนมจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ปักหมุดก่อนปักหมุดก่อนที่ไหน
ค่ะ
ไม่ต้องปักแกแกไปไปเดินแกเดินไปข้างหลังแล้วขอ
ที่พระธาตุพนมเลยใช่ไหม
พระธาตุพนม
ด้านหลัง
อ่าด้านหลัง
อ๋อด้านหลังที่เจ็ดเสียนนะ
<coughs> เพราะต้องไปพระธาตุพนมอยู่แล้ว
เวลาฉันไปอ่ะ
แล้วคน
ค่ะ
ฉันจะไป
เยอะมากเลยนะ
อืม
ครั้งหนึ่งพระธาตุพนมเคยถล่มลงมารู้ใช่ไหม
ฮะ จริงเหรอ
พระธาตุพนมถล่มขึ้นมาแล้วก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะ
แต่สมัยไหนสมัยที่เรายังไม่เกิดใช่ไหม
ก็สองห้าซัมติงเราเกิดแล้วเนี่ยแหละสองห้าคือจริงๆแล้วเนี่ย
เหรอ
สองสิบแปดป่ะคะ
สองก่อนเราเกิดสองห้าหนึ่งแปด
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด เออยังไม่เกิด
หนึ่งแปด
อืม
ยังไม่เกิด
สองก็ใกล้ๆเคียงกับเราจะเกิด
ก็ใกล้ๆเราเกิดแหละ
อืม
นึกออกปะล่ะ
เออเออเออ
พระธาตุพนมเนี่ยเขาเชื่อว่าพระธาตุพนมถ้าสมมติคุณไปขออะไร ที่เนี่ยมีพญานาคอยู่ถึงเจ็ดองค์แล้วนะ
อืม
อืมอืม
อืม
และพระธาตุพนมมีความเชื่อเรื่องพระอุปคุตด้วย
อ่าใช
อืม
อืม
่
พระอุปคุต
ใช่
พระอุปคุตเนี่ยเพราะอะไรเพราะพระธาตุพนมเนี่ยจะมีพญานาคทำไมเขาถึงรู้ เมื่อก่อนเนี้ยเนนเพิ่งเสียชีวิตไปนะน็อต
ฮะ
ฮะ
เมื่อก่อนเขาจะเข้าทรง พญานาคทั้งเจ็ดองค์อ่ะจะสลับกันมาเข้าทรง
เนนที่อยู่วัดนี่เหรอ
เนียน
ถูกแต่เนนตอนหลังก็สึกแล้วแล้วไปอยู่แล้วก็ไปเสียชีวิตที่อเมริกาไปถามชาวนครพนมจะรู้กันเลยว่า
เออ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
พญานาคเนี่ยก็จะเข้าทรงเขาเธอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
แล้วก็จะรักษาโรคนิ่วเอยโรคอะไรพญานาคเขาจะแบบว่ารักษาให้ชาว
อ๋อ
รักษาคน
บ้านแถวนั้นหาย
อ
อ๋อเหรอื
อืม
ม
แล้วตอนสองห้าหนึ่งแปดเนี่ยพญานาคบอกว่าเอาละถึงเวลาแล้วนะที่พระธาตุพนมอ่ะ จะ
ต้องล้ม
จะเกิดเกิดจะจะจะต้องล้มเป็นเชื่อไหม
อืม
คนเอาอิฐเอาปูนไปแต่ละชิ้นต้องเอากลับมาคืนหมด
โอ้โหื
อ
อืม
ม
เอากลับไปไม่ได้อะนะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนที่ฝนตกกันหลายๆวันน่ะชาวบ้านเขาออกมาลองน้ำฝนกันชาวบ้านเขาต้องเก็บน้ำฝนใช่ไหม
เออ อ่าอ่า
ค่ะ
ฮะ
เขาจะเห็นว่าตรงเนี้ยจะมีแสงเจ็ดสี
อืม
อ๋อ
อืม
อันเนี้ยไปถามชาวนครพนมจะรู้หมดแจ้งแสงเจ็ดสีซึ่ง
ก็คือแทนพญานาคเจ็ดเจ็ดตนเนี่ยเหรอ
เขารู้อยู่แล้วว่าเขามาพูดกับเจ้าอาวาสเลยว่าเขามาอยู่ที่นี่แล้วนะเขามากันเจ็ดคน
อ๋อเหรอ
ก็เลยต้องสร้างเป็นกุฏิพญานาคเจ็ดองค์
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเออ
เขาจะมีอยู่เจ็ดองค์ซึ่งตัวฉันเองเนี่ยฉันไปไหว้พระธาตุพนมเสร็จใช่ไหมก็ไปกราบพุทธนะคุณลองสมมติเราเนี่ยเขา
แต่ละแต่ละ
อ๋อ
โอ้
จะมีเจ็ดคน
นี่ไงนี่ไงเออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืมฮึ
มีเจ้าหญิงประเทศหนึ่งนะ เจ้าหญิงประเทศหนึ่ง ไม่รู้พูดเออเขาเขาก็เป็นมะเร็งอะ
เออเออ
เออ
อืม
เวลาเขารักษาเขาจะมานั่งสมาธิที่นี่นะ
อืม
เหรอ โอ้ให้พญานาครักษาเนี่ยเหรออารมณ์นั้นเหรอ
เขาก็ว่ากันว่าไง
เขาเชื่ออย่างนั้น
รู้ใช่ไหมเธอรู้อะทำไมมึงรู้ล่ะ
อ่า
ก็ก็ ไปที่เดียวกับแม่ไง
เออ
อืม
อืม
เขาจะมีแบบห้องเขาแล้วก็เหมือนเขาจะแบบว่าแต่เวลาเวลาสมาธิอันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ
อ่าอ่า
ฮะ
อืม
คือเขาก็เชื่อว่าเขาใช้สมาธิบำบัดอะเนาะ
อืม
เขาก็จะมานั่งสมาธิเนี้ยแล้วเขาก็เชื่อว่าพญานาคเจ็ดองค์เนี่ยก็จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเขา
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสไปนครพนมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องไปก็คือ กุฏิพญานาคเจ็ดองค์เวลาไปไหว้อะเมื่อก่อนเนี่ยลองไปเปิดใน Google ดูอะ ฉันเล่าไม่ได้หรอกก็คือจะมีคนที่ชื่อสามเณรทรัพย์อะ
อ่า
อืม
แต่วันนี้สามเณรทรัพย์ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ฉันไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังมีเณรองค์ไหนที่สื่อเขาได้อยู่หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
เพราะตรงนั้นมันเป็นโรงเรียน
โรงเรียนสอนธรรมะอ่า
โรงเรียนเณรน้อยไงนึกออกปะล่ะโรงเรียนสอนธรรมะด้วยอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสามเณรทรัพย์อ่ะจะเป็นคนองค์สื่อสารกับเขามาอะไรเงี้ย
อ๋อ สื่อสารกับพญานาคได้
อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่าพญานาคเจ็ดองค์ทุกวันเนี้ยก็เหมือนพระมีกุฏิใช่ไหม
ฮะ
อืม
อ่า
ตรงเนี้ยจะเปิดแอร์ตลอดเวลาน็อต
มัน
เหรอ
อันนั้นคือข้อแรกที่ฉันชอบคือจะเย็น
เย็น
<laughs> เปิดด้านหลัง
อันที่สอง
ฮะ
<laughs>
เขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปข้างในนะฮะ
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงคือเขาจะมีห้องกัน
ครับ
ผู้หญิงสามารถเออเขาเหมือนเป็นกฎของเขาอะ
อืมอืมอืม
เหมือนว่าให้แม้กระทั่งเจ้าหญิงก็ต้องรักษาอยู่ข้างนอก
ต้องอยู่ข้างนอก
เอออยู่ต้องอยู่ข้างนอก
เหมือนนั่งสมาธิ
อ๋อ
บริเวณข้างนอก
เหมือนเวลาเราทำบุญเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เราทำบุญจากที่ไหนมาแล้วแต่คุณลองอยากจะได้อะไรแบบเร็วๆอะ เอาบุญไปถวายเขา
ค่ะ
อืม
บอกว่าสมมติเราชอบพญานาคองค์ไหนก็เขาจะมีเจ็ดองค์จะมีที่นั่งของเขาเจ็ดคนเลย
ค่ะ
อืม
อืมใช่
เจ็ดองค์เลย แกถูกชะตากับองค์ไหนแกบอกเลยขอถวายบุญนี้ให้เขา
อ่า
อืม
แล้วเราอยากจะได้อันนี้อะไรเงี้ยบอกเขาไปตรงๆเลย
บุญก็ง่ายๆนะก็นั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีก็ได้ก็ก็ถือว่าทำบุญแล้ว
เขาอยู่ตรงนั้นแหละ ถูก ตรงนี้อุ๋ยเคยไปแล้ว
ใช่
บุญให้
เป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ดีค่ะ ตอนนั้นเราไปเรายังเจอเณรนะ
อืม
อ๋อเหรอจริงป่ะยุคนั้นยังไปเจอ
ใช่ แต่ฉันไม่อย่าอย่าพูดเธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เราก็ไม่รู้ว่าเขาดูได้หรือเปล่า
โอเค
เออเออ
แต่ก็แม่นน่ะเออก็
อ่า แต่แม่น
อ่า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 
แม่นน่ะ
ตรงนี้ไปก็คือ
ก็แม่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวส่งซิกมาแล้วกัน
พี่น็อต
เออ
ด้านด้านหลังอะค่ะ กุฏิแรงทุกจุดที่เดิน
ฮะ
จริงเหรอ
ใช่
ก็คือสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างแล้วกัน
ใช่พลังงานใช่แบบ
เออ
แต่คุณต้องคิดดีนะ
พลังความศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ใช่
หมายถึงว่ามึงไม่ใช่แบบว่าโอ้กูเพิ่งไปโกงการพนันออนไลน์มากูเพิ่งเล่นการพนันขอให้เล่นกบการพนันออนไลน์
อ่าอ่า เออ
มันไม่ได้ คือหมายถึงใจเราจะต้องแบบพวกเขาเป็นบริสุทธิ์เขาก็จะช่วยเหมือนถ้าสมมติมีจิตผูกพันกับ
บริสุทธิ์
เออแต่สุดท้ายก็อยู่ที่บุญสั่งสมมาด้วยแหละ
เขาอะ
อ่า
ถูก
ว่าเรามี
จริง
อ่า
บุญสัมพันธ์
ก็ถูกนะ
ไปแล้ว
หรือเปล่าอะไร
มีสัมพันธ์
หรอกมโนมโนหมุน
อย่างเงี้ยเออ
จริง
ใหญ่แล้วค่ะหุ้ยความจริงที่อยากจะเล่าหลวงพ่ออีกองค์แต่มันไม่ทันแล้วไว้หลังหลังมา
เดี๋ยวเล่าหลังไมค์เล่าหลังไมค์